สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะมาเรียนกับคุณครูบีเช่นเคย ซึ่งในวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการหาผลลบ โดยการตั้งลบมีการกระจาย จุดประสงค์ นักเรียนสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย มากกว่า 1 หลักที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเรียนกันเลยค่ะ จากโจทย์โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 322 คน เป็นนักเรียนชาย 133 คน ที่เหลือเป็นนักเรียนหญิง ครูอยากทราบว่าเป็นนักเรียนหญิงกี่คน เริ่มแรกเลย เราต้องพิจารณาโจทย์ก่อนนะคะ โจทย์อยากทราบว่าเป็นนักเรียนหญิงกี่คน แล้วเราลองไปดูที่โจทย์ทีนะคะ เขาบอกว่ามีนักเรียนชั้นป.2 ทั้งหมด 322 คนใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นนักเรียนชาย 133 คน ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นนักเรียนหญิงกี่คน ดังนั้นเรานำนักเรียนชั้นป.2 ทั้งหมดมาลบกับจำนวนนักเรียนชายนั่นเอง แล้วเราก็จะได้เป็นจำนวนนักเรียนหญิง ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ 322 ลบ 133 เท่ากับเท่าไหร่นั้น ไปแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็นำมาตั้งลบกันเลย โดยตัวตั้งเราคือ 322 ลบ 133 เมื่อเราตั้งลบเสร็จแล้ว เราก็เริ่มลบกันเลยค่ะ เริ่มจากหลักหน่วย หลักหน่วย 2 หน่วยลบ 3 หน่วยมีค่าเท่าไหร่คะยังลบไม่ได้ เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราทำการกระจายจากหลัก 10 มา 1 10 ก็คือ 10 หน่วย ดังนั้นตอนนี้เราทำการกระจายมาแล้ว 10 หน่วย 10 หน่วยบวกของเดิมอีก 2 หน่วยมีค่าเท่ากับ 12 หน่วยนั่นเอง และหลัก 10 ล่ะคะ จากเดิมมีอยู่ 2 10 ถูกกระจายไป 1 10 จะเหลือเพียง 1 10 นั่นเอง เมื่อเรากระจายเสร็จแล้วเราทำการลบต่อเลยค่ะ 12 หน่วยลบ 3 หน่วยมีค่าเท่ากับ 9 หน่วยนั่นเองนำ 9 ใส่หลักหน่วย ถัดไปหลัก 10 1 10 ลบ 30 ได้ไหม ยังลบไม่ได้เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนั่นเอง เราก็ทำการกระจายจากหลักร้อยมา 100 นะคะ 100 คือ 10 10 ตอนนี้เรากระจายมาแล้ว 10 10 รวมกับของเดิมอีก 1 10 เป็น 11 10 และหลักร้อยจากเดิมเป็น 300 ถูกกระจายไปเหลือเพียง 200 นั่นเอง เมื่อเรากระจายเสร็จแล้วทำการลบต่อเลยค่ะ 11 10 ลบ 30 มีค่าเท่ากับ 80 นั่นเองนำ 8 ใส่ที่หลัก 10 นะคะ ต่อไปหลักร้อย 200 ลบ 100 มีค่าเท่ากับ 100 นั่นเองนำ 1 ใส่ที่หลักร้อย ดังนั้นตอนนี้ตอบ 189 นั่นเองค่ะ ข้อถัดไป 450 ลบ 256 เรามาเริ่มแสดงวิธีทำเลยค่ะ โดยตัวตั้งของเราคือ 450 ลบกับตัวลบคือ 256 เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเราทำการลบจากหลักหน่วยกันเลย 0 หน่วยลบ 6 หน่วยลบได้ไหมคะ ใช่ค่ะ ลบไม่ได้เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้น เราทำการกระจายจากหลัก10มา1 10 ก็คือ 10 หน่วย เดิมมีอยู่ 0 หน่วย รวมกับ 10 หน่วยเป็น 10 หน่วยนั่นเอง และหลัก10ล่ะคะจากเดิมเป็น 50 ถูกกระจายไป1 10 เหลือเพียง 40 นั่นเอง เมื่อกระจายเสร็จแล้วทำการลบเลยค่ะ 10 หน่วยลบ 6 หน่วยมีค่าเท่ากับ 4 หน่วย ต่อไปหลัก10 40 ลบ 50 ลบได้เท่าไหร่คะ ลบไม่ได้นั่นเอง เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นทำการกระจายจากหลักร้อย กระจายมา 100 100 คือ 10 10 เรากระจายมา 10 10 แล้วใช่ไหมคะ ของเดิมมีอยู่ 40 10 10 บวก 14 10 มีค่าเท่ากับ 14 10 นั่นเอง เราก็เริ่มทำการลบได้เลยไหมก่อนเราเริ่มทำการลบ เราต้องดูก่อนหลักร้อยเรากระจายไปแล้ว 100 ใช่ไหมคะ จากเดิมมี 400 ตอนนี้ก็เหลือเพียง 300 นั่นเอง เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเราก็มาลบที่หลัก10ได้เลย 10 40 ลบ 50 มีค่าเท่ากับ 90 นั่นเอง นำ 9 ใส่ที่หลัก10 ถัดไปหลักร้อย 300 ลบ 200 มีค่าเท่ากับ 100 นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบ 194 นั่นเองค่ะ ข้อถัดไป 763 ลบ 396 เหมือนเดิมเลย ตั้งลบ ตัวตั้งเราคือ 763 ลบ 396 เรามาเริ่มลบกันเลย 3 หน่วยลบ 6 หน่วย ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ดังนั้นเราทำการกระจายจากหลัก10มา1 10 1 10 คือ 10 หน่วย ดังนั้นตอนนี้เราทำกระจายมาแล้ว 10 หน่วย เดิมมีอยู่ 3 หน่วยรวมกันเป็น 13 หน่วยนั่นเอง และหลัก10ราคาจากเดิมมีอยู่ 60 ถูกกระจายไป1 10 เหลือเพียง 50 นั่นเอง เมื่อกระจายเสร็จแล้วทำการลบต่อเลยค่ะ 13 หน่วยลบ 6 หน่วยมีค่าเท่ากับ 7 หน่วยนั่นเอง นำ 7 ใส่ที่หลักหน่วย ถัดไปหลักร้อย หลักร้อยยังค่ะ เราต้องลบที่หลัก10ก่อน หลัก10เราคือ 50 ลบ 90 ลบได้ไหมคะ ยังลบไม่ได้ เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราทำการกระจายจากหลักร้อยมา 100 100 คือ 10 10 ดังนั้นตอนนี้เรามีของเดิมอยู่ 50 บวกกับอีกที่กระจายมา 10 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 15 10 นั่นเอง และหลักร้อยล่ะคะ ถูกกระจายไป 100 ก็จะเหลือเพียง 600 นั่นเอง เมื่อกระจายเสร็จแล้วทำการลบเลยค่ะ 15 10 ลบ 90 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 60 นั่นเอง นำ 6 ใส่ที่หลัก 10 ถัดไปหลักร้อย 600 ลบ 300 มีค่าเท่ากับ 300 นั่นเอง ดังนั้นนำ 3 ใส่ที่หลักร้อย ข้อนี้ตอบ 367 นั่นเองค่ะ ข้อถัดไป ตัวตั้งเราคือ 805 ลบ 147 เมื่อเราตั้งลบเสร็จแล้ว เราก็ทำการลบกันเลย หลักหน่วย 5 หน่วยลบ 7 หน่วย ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ดังนั้นเราทำการกระจายจากหลักสิบมา แต่หลักสิบของเรามีให้กระจายไหมเอ่ย หลักสิบของเราเป็น0หน่วย ก็ยังกระจายไม่ได้ ดังนั้นเราต้องกระจายจากหลักร้อยมา 100 100 คือ 10 10 ดังนั้นตอนนี้หลักสิบเราก็จะมีอยู่ 10 10 นั่นเอง และหลักร้อยเราก็เหลือเพียง 700 เมื่อเราทำการกระจายเสร็จแล้ว เรามาดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยของเรายังไม่ได้การกระจายเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเรากระจายจากหลักสิบมาหลักหน่วยนะคะ กระจายมาจะได้1 10 คือ 10 หน่วย ดังนั้นกระจายมา1 10 ก็คือ 10 หน่วย ตอนนี้เรากระจายมาแล้ว 10 หน่วย ของเดิมมีอยู่ 5 หน่วย รวมกันเป็น 15 หน่วยนั่นเอง และหลักสิบเราก็จะเหลือเพียง 90 นะคะ อย่าลืมใส่เลขไว้ด้วยนะ เมื่อเราทำการกระจายเสร็จแล้วทำการลบกันเลยค่ะ 15 หน่วยลบ 7 หน่วยมีค่าเท่ากับ 8 หน่วยนั่นเองนำ 8 ใส่ที่หลักหน่วย หลักถัดมาหลัก 10 90 ลบ 40 มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 50 นั่นเอง ดังนั้นเรานำ 5 ใส่ที่หลัก 10 เลยค่ะ ถัดไปหลักร้อย 700 ลบ 100 มีค่าเท่ากับ 600 นั่นเอง นำ 6 ใส่ที่หลักร้อย ดังนั้นข้อนี้ตอบ 685 นั่นเองค่ะ ค่ะ จากที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นี้นะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย พอเข้าใจบ้างไหมเอ่ย ค่ะ จากที่เราเรียนไปนะคะ จะสรุปได้ว่าการหาผลลบของจำนวน2จำนวนโดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ตามลำดับ ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยของตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าเลขโดดในหลักหน่วยของตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักสิบไปหลักหน่วย แต่ถ้าเลขโดดในหลักสิบของตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าเลขโดดในหลักสิบของตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักร้อยไปหลักสิบด้วยนะคะ ค่ะ จากที่เราเรียนกันไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้น ดังนั้นวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ